สวิงที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่นักกอล์ฟทุกคนนั้นอยากจะมี แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าสวิงที่ดีนั้นเป็นอย่างไร ร่วมเรียนรู้วิเคราะห์และเจาะลึกไปกับทุกต้นแบบวงสวิงระดับโลก ในรายการ Swing Factor ครับ และวงสวิงนะครับที่เราจะวิเคราะห์กันในวันนี้นะครับเป็นนักกอล์ฟสาววัยเพียง 20 ปีนะครับการันตีด้วยผลงานนะครับแชมป์ US Women Amateur นะครับและเป็นนักกอล์ฟจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่คว้าแชมป์ NCAA Championship มาถึง 2 ปีติดต่อกัน และล่าสุดครับกับการคว้าแชมป์ LPGA Tour ในรายการ Mizuho Americas Open นะครับเป็นครั้งแรกที่ลงแข่งขันในฐานะโปรและคว้าแชมป์ในทันที Rose Zhang ครับ
The wind a bit off over the as well. You've got the 16th. These are all going to as well. And that's a safe play, but I'm not sure around again.
Rose Zhang is here, and she is here to stay.
และเพื่อให้ท่านนักกอล์ฟนะครับเข้าใจแต่ละตำแหน่งของวงสวิงได้อย่างง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกับ 10P System กันครับ
10 position ใน Golf Swing ก็คือ 10P นะครับ position แรกนะครับจะเป็นตำแหน่งของการ set up ตำแหน่ง P2 นะครับคือตำแหน่งก้านขนานพื้น ตำแหน่ง P3 ครับคือแขนขนานพื้น P4 ครับคือตำแหน่งของ Top Swing นะครับ P5 ครับตำแหน่งแขนขนานพื้นในขณะที่กำลัง down swing P6 ตำแหน่งก้านขนานพื้นในขณะที่ down swing เช่นเดียวกัน P7 ครับคือตำแหน่ง Impact Position นะครับ P8 คือตำแหน่งก้านขนานพื้น follow through P9 ตำแหน่งแขนขนานพื้น follow through และ P10 ครับตำแหน่งการจบวงสวิง
และวงสวิงของ Rose Zhang นะครับเราก็จะวิเคราะห์กันทั้งฝั่งด้านหน้านะครับก็คือ face on นะครับและด้านข้างก็คือ down the line เริ่มมาที่ตำแหน่งของ P1 นะครับ P1 คือ position ของการ set up นะครับตำแหน่งลูกกอล์ฟนะครับ ball position นะครับค่อนข้างดีนะครับอยู่ด้านในส้นเท้าซ้ายนะครับการยืนกว้างนะครับอาจจะดูเหมือนว่าไม่ได้เปิดปลายเท้ามากนักนะครับก็คือยืนกว้างตามปกตินะครับ body tilt นะครับมีการเอียง spine เล็กน้อยนะครับสัมพันธ์กับแกนที่เอียงอยู่ในลักษณะนี้นะครับ grip นะครับเป็น neutral นะครับเราจะเห็นประมาณ2 knuckle นะครับและมือขวาจะมาประมาณกลางลำตัวนะครับแนวก้านนะครับ shaft lean นะครับจะชี้มาด้านหน้าเล็กน้อยก็คือเป็น posture ที่ค่อนข้างที่จะ neutral เลย จากตำแหน่งนี้นะครับเราจะดูกันที่ dynamic balance ในวงสวิงนะครับก็คือขีดเส้นที่สะโพกด้านขวาและสะโพกด้านซ้ายนะครับสะโพกด้านขวาเนี่ยเราจะขีดเส้นชิดนิดนึงส่วนด้านซ้ายจะออกมาเล็กน้อยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ back swing ขึ้นมาครับ จากในลักษณะตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตำแหน่ง P2 สะโพกมีการชิดเส้นนะครับ แต่ไม่ได้ทะลุเส้นนะครับ รวมไปถึงการยืนเนี่ย take away ออกมานะครับ ยืนยังค่อนข้างที่จะมั่นคง มือกว้างจากลำตัวนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการ take away ที่กว้าง สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็ take ออกมาอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ได้มีการโยกตัวนะครับ ก็คือเป็นลำตัวช่วงบนในการ turn จากตำแหน่ง P2 นะครับ ขึ้นไปที่ P3 ครับ ตำแหน่ง P3 ครับ แขนซ้ายขนานพื้นณขณะที่กำลัง back swing นะครับ แนวก้านนะครับ กว้างนะครับ เป็นมุมกว้างไม่ได้หักเข้ามาหาตัวหรือไม่ได้ตั้งเป็นตัว L นะครับ แปลว่าโรซังเนี่ยก็ใช้ลำตัวในการ turn ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ได้ มีการหักข้อมือมากนัก ไปจนถึง P4 ครับ ตำแหน่ง top swing ตำแหน่งนี้สิ่งที่ผมเห็นนะ เหมือนว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะขึ้นชันมากขึ้น หรือว่า upright มากขึ้น จะสังเกตเห็นว่าสะโพกฝั่งขวายังค่อนข้างที่จะชิดเส้นอยู่ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเราดูหน้าตำแหน่ง P4 เนี่ย เราอาจจะเห็นในเรื่องของการ turn สะโพกเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้มีการ recenter หรือว่ามีการถ่ายน้ำหนักนะครับ ก็คือจากตำแหน่งนี้เราอาจจะเริ่มเห็นการ turn เพิ่ม แต่ของโรซังเนี่ยเขาเห็นการตั้งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นซี่ขวามันจะเหมือนยืดขึ้น ในแง่การถ่ายน้ำหนักเรียกว่าการ unweight นะครับ ก็ต้องถือว่าอาจจะเป็น pattern ที่เขาใช้ในการถ่ายน้ำหนักของเขานั่นเอง จากตำแหน่งนี้นะครับ P4 ลงมาที่ P5 นะครับ เริ่มมีการ shift น้ำหนักมาทางซ้าย สังเกตจากสะโพกขวาเนี่ยหลุดออกมาออกจากเส้นละนะครับ แล้วก็ turn ตัวเข้ามา เริ่มเปิดสะโพกได้อย่างเร็วนะครับ ไม่ได้แค่มีการถ่ายน้ำหนักเพียงอย่างเดียว แต่ถ่ายน้ำหนักด้วยและเริ่มเปิดสะโพกไปด้วย ศอกขวาลงมาใต้แขนซ้ายนะครับ ก็มีการเก็บศอกขวากลับมาหน้าลำตัว ตรงนี้เรียกว่าการสร้างมุม lag นะครับ หรือว่าสร้างมุมข้อมือที่รักษาพลังนะครับ เก็บพลังไว้นั่นเอง P6 นะครับ ช่วง transition ลงมาเนี่ย ต้องถือว่าเริ่มเปิดสะโพกไม่ได้รุนแรงมากนักนะครับ เพื่อให้แขนเนี่ยกลับมาในสล็อต บางทีถ้าเราหมุนสะโพกแรงไปเนี่ย แขนอาจจะหลุดออกจากตัวได้ เพราะว่าจังหวะที่เราหมุนนะครับ เรียกว่ากำลังสร้างแรงหนีศูนย์กลางนะครับ ก็คือสร้าง speed แต่ถ้าเราเหวี่ยงออกมาเร็วเกินไปก็อาจจะเกิดอาการคล่อมได้นะครับ แต่ของโรซังเนี่ยเขาเก็บกลับมาก่อนที่จะค่อยๆหมุนเข้านะครับณตำแหน่ง P6 เข้ามาที่ P7 ครับ Impact Position นะครับ ก็ขาซ้ายเหยียดตรงนะครับ ขาขวาเก็บเข้ามา ศีรษะยังอยู่หลังเส้นนะครับ ที่เราขีดไว้นะตั้งแต่ Set Up นะครับ P8 นะครับ มีการ release มือได้อย่างเต็มที่แขนเหยียดตรง P9 นะครับ ยังรักษา balance ได้นะครับ และไปจนถึง P10 ครับ จบวงสวิงก็ขึ้นมาตั้งตรงได้อย่างสวยงามนะครับ ก็สวิงโดยรวมต้องถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว เดี๋ยวดูกันที่ด้านข้างครับ จากฝั่งด้านข้างนะครับ down the line นะครับ เดี๋ยวเราจะดูที่ swing plane กันก่อนนะครับ มีแนวก้านนะครับ แนว shaft plane ครับ แนวข้อศอกนะครับ elbow plane ครับ และก็ plane สุดท้ายครับ shoulder plane ลองดูว่าของโรซังเนี่ยขึ้นใน plane ไหนและลงใน plane ไหนนะครับ จะเห็นว่าจากมุมกล้องที่เราเห็นนะครับหน้าตำแหน่ง P2 มาครับ ตำแหน่งก้านขนานพื้นนะครับตำแหน่งนี้สำหรับผมนะเรียกว่าขึ้นไม้เข้าในนะครับ Rose Zhang อาจจะขึ้นไม้ตรงนี้มุมกล้องที่เราเห็นตรงนี้ถือว่าเป็นไม้ที่มาด้านใต้ plane นะครับก็คือใต้ shaft plane นั่นเองนะครับขึ้นมาที่ P3 ครับแนว P3 ถ้าเราขีดเส้นตรงนี้กลับลงมานะครับจะเห็นว่าชี้มาที่ลูกกอล์ฟพอดีเลยนะครับก็คือเป็นแนว swing plane หน้าตำแหน่ง P3 ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับถึงแม้ว่า P2 เนี่ยจะเหมือน take away ไม้เข้าใน ตำแหน่ง P4 ครับ top swing แนวไม้เหมือนจะ cross line เล็กน้อยนะครับก็คือไม้เนี่ยชี้ไปทางขวาของลำตัวนั่นเอง จากตำแหน่งนี้นะครับ downswing ลงมา P5 มีการ shallow ไม้ สังเกตจากไม้ที่ลดระดับนะครับไม้ที่อยู่ตรงนี้ ยังลดระดับเพิ่มเติมนะครับแล้วก็กว้างออกไปทางข้างหลัง ไม่ได้มีแนวไม้ที่เรียกว่า steep นั่นเอง เรียกว่ามีการ shallow มานั่นเองนะครับตำแหน่ง P5 แนวก้านตรงนี้ถ้าขีดเส้นออกมานะครับก็ต้องถือว่าออกมาประมาณนอกลูกกอล์ฟเล็กน้อยละนะครับก็เป็นการ shallow ไม้นั่นเอง จากตำแหน่งนี้ลงมา P6 P6 อยู่ด้านใต้ plane นะครับเชื่อได้ว่าถ้าขึ้นอยู่ด้านใต้ลงด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นการตีเสยนั่นเองนะครับก็คือการ hit up แล้วก็เข้า Impact เข้าไปนะครับส่งไม้ไปทางขวาของตัวเองนะครับเนื่องจากว่าเรามาจากด้านใต้นะครับ ขึ้นด้านใต้ลงด้านใต้ จะส่งด้านใต้อีกอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นด้านใต้ลงด้านใต้ก็อาจจะส่งสูงขึ้นมา เรียกว่าส่งไปทางขวาของตัวเองนั่นเองนะครับ แล้วก็จบวงสวิง นี่คือในเรื่องของ swing plane นะครับ ก็เห็นแล้วว่าเป็น under plane นะครับ ก็คือมาจากด้านใต้นั่นเองนะครับ ทีนี้ลองดูเรื่องของ balance กันบ้างครับ ลองดูว่าถ้าแนวไม้ที่ take away มาอยู่ด้านในนะครับ หรือว่าลงมาจากด้านในเนี่ย balance จะเป็นยังไงบ้าง เราจะขีดเส้นนะครับที่สะโพกด้านหลังนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของศีรษะนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ รวมไปถึง spine นะครับ ก็ดูว่าหมุนตัวอยู่ในแกนได้ดีไหม ขึ้นไม้มานะครับ ที่เราเห็นกันก็คือไม้มาด้านในแต่สะโพกไม่หลุดศีรษะไม่หลุดนะครับตำแหน่ง top swing ก็ยังไม่หลุดเหมือนกันนะครับ มีจังหวะ downswing เล็กน้อยนะครับ ที่เหมือนว่าตำแหน่งนี้นะครับเรียกว่า arm depth เนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับ มาจากด้านหลัง เชื่อได้ว่านอกจากที่เราคุยกันว่าเป็น hit up เนี่ยน่าจะตีมาจาก inside พอสมควรนะครับ สะโพกหน้า Impact ไม่ถือว่าหลุดนะครับ อันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้านักกอล์ฟที่ไม่มีความแข็งแรง หรือว่าไม่มีbalance ที่ดีเนี่ย จังหวะที่downswing ลงมาเนี่ย ถ้ามาจาก inside มากๆเนี่ยอาจจะเกิดอาการตัวเด้งได้ แต่ของ Rose Zhang เนี่ยถึงแม้จะลงมาจาก inside แต่ก็ยังหมุนตัวเข้าได้อย่างดี ที่ผมบอกก็คือไม่มีอาการเด้งตัวขึ้นมานั่นเอง แปลว่าเขาเนี่ยใช้พลังของการหมุนเนี่ยได้อย่างเหมาะสม ถ้าหมุนมากเกินไปอาจจะเกิดอาการเด้งตัวได้นั่นเองนะครับ ก็ที่เราเห็นกันก็คือ swing plane นะครับ รวมไปถึง Dynamic Balance ในวงสวิงของ Rose Zhang ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามกันในเบรกหน้าครับ